ครับ ถ้าเราไม่เติมนะครับ ถ้าเราไม่ยังไม่เติมแก๊สนะครับ เราจะไม่มีลิงก์ให้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ เราจะไม่มีลิงก์ให้นะครับ ต้อง activate นะครับ อย่างน้อยเป็น วี หนึ่ง deposit ก็คือ สิบห้า ยู เอส ดี ที นะครับ together นะครับ to get your referral code นะครับ เราต้อง activate ด้วย สิบห้า เหรียญก่อนนะครับ ถึงจะสามารถนะครับแนะนำลิงก์เพื่อนๆได้สำหรับการใช้ Cointech to you นะครับ นี้นะครับผมก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการเติมแก๊สนะครับ เราเข้าไปที่ Binance นะครับ เราจะโอนนะครับ ขั้นต่ำนะครับก็คือ สิบหก เหรียญนะครับ ค่าโอน หนึ่ง เหรียญนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะใช้ ยู เอส ดี ที นะครับ สิบหก เหรียญนะครับ แล้วค่าโอน หนึ่ง เหรียญนะครับ ใช้ Network ของ ที อาร์ ซี ยี่สิบ ของ Tron นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ เข้าไปที่นะครับ Wallet นะครับ จากนั้นนะครับเข้าไปที่ Withdraw นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือก ยู เอส ดี ที นะครับ ก็เลือกนี่ครับ Crypto Network นะครับ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาที่อยู่มานะครับ มาวางไว้ตรงนี้นะครับ มาวางตรงนี้ หรือเราจะสแกนก็ได้นะครับ โอเค เรามาทำการสแกนกันนะครับ อันนี้ผมใช้วิธีการสแกนนะครับ ผมก็กดนะครับของ Cointech to you นะครับ มาปุ๊บนะครับ โอเค ผมก็จะเติมนะครับ ก็กดไปที่ User นะครับ จากนั้นนะครับผมก็นะครับไปที่ My Wallet นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ไปที่ Deposit นะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ โดยสแกนตรงนี้นะ แล้วผมก็กดตรงนี้นะครับ เราจะมาสแกนกันนะครับ โอเค ก็สแกนกันมาโอเค โอเค มาแล้วนะครับ เรามาตรวจเช็คนะครับว่าตรงกันไหมนะครับ เราดูตรงนี้นะ แซด อาร์ ดับเบิลยู ห้า แซด อาร์ ดับเบิลยู ห้า โอเค แล้วก็ ที พี เอส เอช ที พี ที พี ซี เอช ที พี ซี เอช อี ตัวหลังอะไร แซด อาร์ ดับเบิลยู ห้า ตัวหลังคืออะไรครับ แซด อาร์ ดับเบิลยู ห้า โอเค ตกลง คือถูกต้องนะครับ กด Network ครับ แล้วเราก็ไปที่ ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ เราใช้นะครับ chain ของ Tron นะครับ ที อาร์ ซี ยี่สิบ กด ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็กด Confirm นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปที่เท่าไหร่ครับ สิบหก เหรียญนะครับ สิบหก เหรียญนะครับ สิบหก เหรียญนะครับ พอ สิบหก เหรียญนะครับ ค่าโอนนะครับ มันจะคิด หนึ่ง เหรียญนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ withdraw นะครับ นะครับ withdraw เราก็จะโอนไปที่ ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็กด confirm นะครับ ผมจะกด confirm นะ โอเค ไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ดังนั้นคือวันนี้นะครับ ผมโอนไปแล้ว สิบหก เหรียญนะครับ มันก็จะมาโชว์อยู่ที่ที่นี่ครับ มาโชว์ที่ของกระเป๋านี้นะครับ ก็รอประมาณนะครับ รอประมาณ ห้า นาทีนะครับ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนี่นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่านะครับ กดไปดูนะครับ ไปดูตัวนี้ยัง processing อยู่นะครับ processing อยู่ ดังนั้น โอเคครับ ก็หลังจากที่เราโอนเงินนะครับ ก็คือ withdraw ยู เอส ดี ที นะครับ ไปที่ สิบห้า เหรียญนะครับ เราก็เจอแล้วครับ ก็คือ complete แล้วนะครับ เราก็กดไปดูที่ AI bot นะครับ ได้เลยนะครับ เราก็กดไปที่ U user นะครับ กดเข้าไป เสร็จปุ๊บ เราก็กดไปที่ my wallet นะครับ โอเค เข้ามาแล้วครับ แปลว่ามันขึ้นมาแล้วครับ สิบห้า ดอลลาร์นะครับ สิบห้า ดอลลาร์ เสร็จปุ๊บ เราไม่ต้องทำอะไรนะนะครับ เรานะครับก็จะไปเติมเงินทุนอยู่ที่ Binance นะครับ ทีนี้เราก็ไปดูลิงก์นะครับ ว่าเรามีลิงก์ยัง กดไปที่ Home นะครับ เราก็กดปุ๊บ จะขึ้นมาแล้วครับ ลิงก์ โอเค เราจะได้ลิงก์มาแล้วนะครับ ในการที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ มาใช้ robot กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ